สวัสดีครับผมครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้พามาเบิ้งราคาควายครับอยู่ตลาดร้อยเอ็ดนะครับถามไปตัวนี้ถามไปไหนไป
ไป แค่บาทละไอ้แม่ลูกนี่
แม่ลูกแม่นี่ว่าเก้าหมื่นหาครับ
โอ้เก่าปัญหาเพิ่นได้ลูกจะโตแล้วครับนี่
เก้าหมื่นห้าครับ
นี่แล้วลูกตัวที่สามอ่ะ
ลูกตัวแม่เนาะ
ตัวตัวแม่ครับ
โอ้
ตัวแม่มือตัวโตเลยไปออกไป
แม่กับโตแม่
ลูกทั้งสามตัวนี่ตัวแม่บ่ทุกตัว
งานครับหางตัวตัวแม่
มาตัวตัวแม่พี่
แม่เพิ่นกับโตแม่
โอ้ลูกก็งามเลยนี่แม่มันสูงเท่าไหร่ล่ะไอ้
ร้อยสามสี่สามสิบห้าบวก
สูงร้อยสามสี่สามห้าครับ
ส่วนตัวดีเด้อ
แม่ลูกแม่
ผู้ใดที่กำลังมองหานี่ฝากเบอร์ติดต่อได้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
ศูนย์สองแปดสอง
ศูนย์สองแปดสองครับ ครับ ราคาครับมัน
ราคาเก้าหมื่นห้าพัน
เอา
เก้าหมื่นห้าพันนี่นี่นี่คือคือต่อรองไหนเนาะครับขาจังใดก็โทรมาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องนายห้อยเพิ่นใจดีครับผมเพิ่นบ่เอาบ่ดอก มาแตะโทรสอบถามกัน เพิ่นใจดีนี่นี่ผู้รอๆนี่แหละครับเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออเดี๋ยวตัว
นี่เด้อครับ เด้อโอ้จักบาทเนาะไอ้
สามแสน
จักบาทละครับผม
สามแสนครับ
เท่าไหรครับ
สามแสน
สามแสนเด้อพี่น้องโอ้งามแฮงงามแฮงมาพอตัวนี้ละสะดุดเลยพี่น้องเลยอ๋อตัว
ไปเนาะไปโทรหาลูกพี่เพิ่น
ต้นโตงามๆครับ
สูงยาบาทนี่สูงว่าไร
โอ้โอ้ยตัวนี้
สูงไงเนาะเอ้ยโทรหาลูกพี่ไงเฮา
เพิ่น ได้จักปีแล้วครับนี่
กล้วยวันทายแขว
โอ้ค่อยน้อยสิเขาสองปีเลยพี่น้อง
กล้วยวันทายแขว
ว้าท่านท่านจะทายเขียวอยู่
เปิดเบิ่ง
สูงไรปานใดครับ
อ่า
โอ้ร้อยสี่สิบเอ็ดได้เด้อครับพี่น้องความสูงเพิ่น
น้องไป น้องเอาสิบห้าพันมือสิบห้ามือไปให้โทรหาลูกพี่เฮา
โอ้ ต้นโตดีๆงามๆครับผม
ให้แบบมาตรฐานคืออะไรดอกล้างซ้างดอกไม่ใจไว้ใจเขาหลวง
นะพ่อ เอาจุ่มไปเบ้างนะครับจุ่มไปเบ้างเนี่ย
เขาสิซื้อปลาแล้วมาไม่ใหญ่เขาน่ะ
ต้นโตแข้งขาดีพี่น้อง
เก้าพันหาครับสองหมื่นครับสองหมื่นเก้าพัน
เบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งหางโอ้ยืนงามครับ
ให้เท่าไหร่ครับ
เพิ่นเป็นลูกตัวใดน้อนี่หูจักบ่ครับผม
ลูกคอนซุงครับ
ลูกที่เธอคือ
ลูกตัวใดบ่ครับ
คอนซุงเป็นน้องทองใบครับ
อืมครับผม เปิดไปได้บ่ได้
เปิดไปสองแสนเก้าต่อรองได้ครับ
โอ้สองแสนเก่าต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้ว
มั่นใจว่าไอ้คนได้
เบิ่งแล้วก็คืองามๆครับผมเบอร์ติดต่อนะครับผม
แค่น้อง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าสามสาม
เท่าไหร่
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามหกสอง
สามหกสองห้อยหยังครับ
ห้อยตุ้ยเมืองวัวชัยครับ
อ๋อห้อยตุ๋ยเมืองโพชัยเด้อครับผม
ไงอ่ะให้สิบหาพันจัดมาให้มีตัว
อ้าโถห้อยแม่นี่งามงามพี่น้องงามกระบาลนี่เปิดเลยเลยครับผม
เดี๋ยว
ในชอบ
นะเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งของแปลกๆก็มีเด้อพี่น้องของแปลกๆนี่แปลกๆสายอนุรักษ์เนาะอ่านี่สายอนุรักษ์โอ
เออมา ตู้น้อยว่าน้อยตู้ใหญ่ว่าใหญ่นี่
้ อ่าสายอนุรักษ์เนาะพี่น้องเด้ออ่ามือนี่ผ้าตลาดโอ้ม่านม่านเลยที่พ่อ
ม่านพร้อมนี่ เออท่านบ่มารับประกันโลด
เออเท่านั้นรับประกันเลยท่านเนี่ยตัดฮอตนิ้วคนว่าคนรับประกันแห้งไร
ตัดนี่ให้โลดนี่ โอ้ให้ไผตัดดอกสิตัดให้เองโลด
เอาสิตัดให้เอง
เออบ่มีฟันก็แล้วไปโลดผมจบการหากินโลด
โอ้ โอ้ของแปลกเด้อพี่น้องแปลกอีหลีโอ้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าบาทครับผม
ตัวนี้แสนห้าครับ
โอ้แสนหาโอ้ทองพญาหงส์เด้อครับ
ท้องพญาหงส์ครับ
พี่น้อง
สีออกกันละ
สูงอยู่สูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
อีกเดือนหน้าก็ออกแล้วครับสูง
โอ้ความสูงไหมครับผม
สูงร้อยสี่สิบครับ
โอ้สูงร้อยสี่สิบเด้อพี่น้อง อีกเพิ่นว่าอีกอีกเดือนหน้าก็ออกแล้วเด้อครับ
ครับไปกินน้องแล้ว
เตรียมตัวหาพักยีเลือดไว้หลวดเพิ่นว่า
ท้องพญาหงส์ครับ
ทองพญาหงส์เด้อพี่น้องป้าโถเบิ่งดากเบิ่งไข่เพิ่นครับ
ได้แล้วบ่ครับมาร่วมเหมือนกัน
อืมเบิ่งดากเบิ่งไข่เพิ่นครับ
ร่วมเดียวนั่นทุก
อืมฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสามครับ
สามห้าสาม
สี่สามหนึ่งห้าครับ
สี่สามหนึ่งห้าห้อยยังครับ
ห้อยกี่เมืองพนทองครับ
โอ้ห้อยขี่มันพุทธอนเด้อครับเลยพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เง่าอ้างดีนะครับผู้ใดที่มองหานะครับ โอ้แม่บอกใหญ่ๆบรรยากาศตลาดเด้อพี่น้องสาวกะลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอ่อสำหรับคลิปนี้เฮาก็เอาไว้พอสำนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับ